ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับผมนพพล MultiX นะครับผมวันนี้ ผมก็จะมารีวิวกันเหมือนเดิมนะครับผมเจอหน้าผมก็ต้องเจอรีวิวเจ้าพวกอย่างเงี้ยแหละครับผมขวามือเราจะเป็นเจ้าตัว Full Electric ครับยกสูงได้3 เมตรนะครับผมรับน้ำหนักได้ 1.5 ตันนะครับผมเดินไฟฟ้ายกขึ้นยกลงไฟฟ้าด้วยนะครับผม วันนี้เรามาถ่ายกัน ของจริงและสถานที่จริงกันเหมือนเดิมนะครับผม นี่เป็นประมาณนี้นะครับผมจะลองยกให้ดูจะมีชิ้นงานอยู่บนเชลฟ์3 เมตรนะครับผมอยู่ทางซ้ายมือนี่ ผมจะยกนะครับผม แล้วก็จะเดินไปตามเชลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อจับตัวเจ้าชิ้นงานนี้ไปวางนะครับผม นี่ครับใช้งาน ง่ายดายครับ กดปุ่มยก โอเค คอยเล็งนะครับผมตั้งไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ครับงานนี้ โอเค เดี๋ยวจะจัดมันหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ยกขึ้น กดเดินหน้าถอยหลังเป็นไปตามแรงมือเรานะครับ หลักการอีกหลักการหนึ่งคือเวลาเรายกของสูงแล้วถ้าเราจะเคลื่อนย้ายโปรดเอาลงมาข้างล่างก่อนนะครับผม อย่ายกตอนมันสูงนะครับผมมันจะอันตรายมาก อันตรายต่อผู้ใช้งานเองอันตรายต่อเพื่อนร่วมงานนะครับผม ของพวกที่เล่นกับน้ำหนักเยอะๆนี้ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับ ลงมาพอให้ลอยพื้นระดับหนึ่งนะครับผม คราวนี้ผมก็จะใสนะครับ นี่ก็จะโชว์ให้ดูครับ เดินหน้าถอยหลังประมาณนี้ ผมจะลองถอยหลังไปให้ดูก่อนนะครับ ถ้าถอยหลังให้ดูอย่างนี้มันจะง่ายครับเพราะว่ามันจะบังคับอยู่ล้ออยู่ทางซ้ายนะครับผม แต่ถ้าเดินข้างหน้าเดี๋ยวผมจะเดินข้างหน้าให้ดู เดินข้างหน้าเราอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่ มันจะเหมือนกับตัวลากพาเลทเลยครับ ถ้าเดินข้างหน้าบางทีบังคับซ้ายเราจะ งงมุมนิดหน่อย นี่ครับเราก็จะเดินเข้าไปครับวางเชลฟ์ที่เราต้องการนะครับผม นี่ผมจะวางเชลฟ์ ซ้ายมือนะครับทางนี้ ยกขึ้น ดูดีๆครับไม่ชนไม่ติดอะไรนะครับผมรอบข้างฟรีหมดนะครับผมแล้วค่อยยกขึ้นนะครับ ข้อควรระวังครับจะมีติดอยู่ตรงนี้ครับเวลายกของขึ้นห้ามมีคนเข้าไปอยู่ใต้นี้นะครับผม เผื่อเกิดอันตรายขึ้นมามันจะยาก มากเลยนะครับผม ใช้ทุกอย่างอยู่ในความปลอดภัยนะครับผมระมัดระวังดีที่สุดครับ นี่ ก็กดมันลงมานะครับผม โอเค เราก็จบกันไปด้วยคลิปอย่างนี้นะครับผมผมก็ลากันไปก่อนนะครับผมขอลามือเดียวนะครับผมครับสวัสดีครับจบกันไปแบบนี้เลยนะครับผม